สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ใช้กลยุทธ์ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวและขายเมื่อราคาแข็งค่าขึ้น แต่ให้พยายามบริหารพอร์ตในลักษณะ long term มากขึ้น เพื่อลดสภาวะการขายหมูออกไป และใช้กลยุทธ์ follow buy เมื่อราคาลงมาบริเวณแนวรับที่สำคัญ ปรับพอร์ตการลงทุนสู่สถานะ long position ระยะยาว นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ หาจังหวะเปิดสถานะ long position เพิ่ม เมื่อราคาย่อตัวและทำกำไรบริเวณแนวต้าน และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะปิดสถานะลดความเสี่ยง สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,180 เหรียญ แนวรับที่ 2 ที่ 1,170 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,200 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 ที่ 1,215 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ จะกล่าวถึงสภาพโดยรวมของตลาดการลงทุนก่อนในเบื้องต้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าสภาพการลงทุนในตลาดทองคำมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนและถาวร ในระยะปานกลางหรือมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป และจะเห็นได้ว่าสิ่งที่สำคัญคือกองทุนทองคำ SPDR มีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง ขณะที่คนไทยเราเองมีการเทขายทองคำออกมาต่อเนื่องเช่นเดียวกัน จึงเป็นลักษณะที่สวนทางกัน นั่นหมายความว่าการลงทุนจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ในการ ลงทุนมากขึ้น และมากกว่าที่จะใช้ความรู้สึกในการลงทุนอย่างเดียว ซึ่งจะเห็นได้ว่าพอตลาดมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า 1 เดือนเศษ สถานะการถือครองทองคำของคนไทย จะเป็นศูนย์หรือติดลบในขณะนี้ นั่นหมายความว่าเป็นการขายหมูหรือพลาดโอกาสในการทำกำไรในระยะยาว จึงยังคงย้ำเน้นในการลงทุนในเชิงกลยุทธ์ และเข้าใจในการอ่านบทวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งจริงจัง ตลาดทองคำจะเห็นได้ว่าภาพรวม SPDR มีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ราคาทองคำถูกผลักขึ้นมา ที่ 10-15 เหรียญต่อวันอย่างต่อเนื่อง โดยกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ซื้ออีก 5.06 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 703.52 ตัน และเมื่อวานนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญใดๆ ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจโลกมีความผันผวนไม่แน่นอนค่อนข้างสูง รวมทั้งมีความกังวล อันจะเห็นได้จากตลาดหุ้นเองก็ยังอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง สำหรับค่าเงินเองดูจะเป็นปัญหาในระยะยาวที่เราเรียกว่าเป็นสงครามค่าเงิน ที่ทุกคนต่างอยากให้ค่าเงินของตนเองอ่อน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยทางยุโรปและญี่ปุ่นใช้มาตรการ QE และมีดอกเบี้ยเป็นศูนย์หรือติดลบ ด้านจีนกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้ค่าเงินตนเองอ่อนลง และมีการอัดฉีดเม็ดเงิน สำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยดูจะปรับตัวลงตามเศรษฐกิจโลก และส่งผลให้มีกำลังซื้อปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน ทำให้ค่าเงินบาทเองที่แข็งค่าขึ้นเริ่มทรงตัวบริเวณ 35.5 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับในคืนนี้จะมีประกาศข้อมูล JOLTS Job Opening คาดว่าจะออกมาดีขึ้น ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่ระดับ 96.633 และนำติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ